สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปราศรัยก็มีดนตรีก็มา รวมตัวหน้าเรือนจำ จี้ ปล่อยเพื่อน ลั่น ประชาชนตื่นแล้วไม่มีหลับ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 15 เมษายน ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร มีประชาชนกลุ่มหนึ่งนัดหมายรวมตัว บริเวณทางเดินเท้าหน้าประตูและรั้วเรือนจำ ทำกิจกรรม ปล่อยเพื่อนเรา เรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องขังจากการทำกิจกรรมเรียกร้องประชาธิปไตย โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก และอาเล็ก โชคร่มพฤกษ์ขับร้องและบรรเลงเพลงเพื่อชีวิต โดยมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องประชาธิปไตย กระทั่งเวลาประมาณ 16:30 น.เป็นต้นมา ผู้ชุมนุมผลัดกันปราศัยผ่านเครื่องขยายเสียงในประเด็นต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือ ประเด็นการจัดการปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ไม่มีประสิทธิภาพของรัฐบาล โดยระบุว่า เมื่อรัฐแก้ปัญหาไม่ได้ กรรมจึงตกอยู่กับประชาชน วันนี้ประชาชนตื่นแล้ว พวกตนตื่นตัวกับการเคลื่อนไหวต่อสู้ เมื่อตื่นแล้วไม่กลับไปหลับอีก โดยเวลา 17 นาฬิกายังคงมีประชาชนทยอยเข้ามาร่วมเพจ กระเทยแม่ลูกอ่อน นำอาหารและขนมมาแจกจ่ายผู้ชุมนุม ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าบางส่วนนำสินค้ามาวางจำหน่าย ทั้งนี้บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ได้มีการติดตั้งลวดหนามบริเวณประตูหน้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กิจกรรมดังกล่าวมีการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยนัดหมายกันทุกวันต่อเนื่องมานานหลายสัปดาห์ ผ่านทางเพจ อาเล็ก โชคร่มพฤกษ์ศิลปินเพื่อชีวิต และเพจ ขุนแผนแสนสะท้าน อย่างไรก็ตาม ในวันนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวนมากเป็นพิเศษ ส่วนหนึ่งเดินทางมาจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมสงกรานต์ปาสีใส่ประยุทธ์ของหมู่บ้านทะลุฟ้า เมื่อเวลา 14 นาฬิกา ประกอบกับกลุ่มพลเมืองโต้กลับ งดกิจกรรม ยืนหยุดขัง 112 นาที และต่อมาเมื่อเวลา 17:25 นาทีผู้ชุมนุมร่วมกันขับร้องบทเพลง แสงดาวแห่งศรัทธา บทประพันธ์ของจิตรภูมิศักดิ์ โดยพากันชูภาพผู้ต้องขังและแผ่นผ้าสามเหลี่ยม ที่มีข้อความผลักดันการยกเลิกกฎหมายมาตรา 112 จากนั้นร่วมกันขับร้องเพลง เราคือเพื่อนกัน ของวงสามัญชน โดยนำตีนตบขึ้นมาเขย่าตามจังหวะอย่างครึกครื้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ